ต้มยำกุ้งนะคะ ฝอยทอง บัวลอยไข่หวาน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai Language with Riam นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจังวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่ม วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอาหารบ้างนะคะ ว่าบนโต๊ะอาหารของคนไทยเนี่ยมีอะไรกันบ้าง Riamขอแยกเป็นสามส่วนหลักๆนะคะ ก็คือส่วนแรกจะเป็นข้าว กับข้าวและของหวาน สำหรับข้าวนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นข้าวสวยและข้าวเหนียว สำหรับข้าวสวยนะคะ ก็จะเป็นข้าวที่หุงสุกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะมีหลายชนิดพันธุ์ของข้าว แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะมีข้าวสวยที่เป็นสีขาวนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็จะมีความเหนียวมากกว่าข้าวสวยนะคะ สีอาจจะออกเหลืองนิดนึงนะคะ แล้วก็มีการเกาะตัวกันของข้าว ในส่วนของกับข้าวเนี่ยจะมีชื่อเรียกของแต่ละอย่าง อย่างเช่น ต้มยำกุ้ง เป็นกับข้าว ไข่เจียว เป็นกับข้าว กระเพราไก่ เป็นกับข้าว และอีกอย่างหนึ่งค่ะที่ Riam พูดถึงก็คือของหวาน ของหวาน ของหวานเป็นเหมือนขนมกินเล่นนะคะ มีรสชาติหวาน ส่วนมากจะกินหลังทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยกตัวอย่างของหวานค่ะ อย่างเช่น ทับทิมกรอบ ทองหยอด ฝอยทอง บัวลอยไข่หวาน วันนี้นะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะ ที่มีบนโต๊ะอาหาร หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจเพจและติดตามเพจนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ใน Thai Language with Riam นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ